ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้
ประตูสู่เจียงใหม่ ต้นยางใหญ่ลำไยหวานศาลหลักเมืองเลื่องลือนาม
ก็ชอบคนนี
งามล้ำค่าสารภีเจ้า วันนี้นะเจ้ามาพบกับน้องโอนะเจ้า ร้านใบตองก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดสูตรโบราณนะเจ้า วันนี้นะเจ้าน้องโอจะพาลูกค้าทุกท่านนะเจ้าเข้าสู่หมวดในเมนูอาหารของร้านเฮานะเจ้า เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านเวลามากินที่ร้านเฮาแล้ว ถ้ากึ๊ดอะหยังบ่ออกแต๊ๆนะเจ้า สามารถเปิดรูปในเพจร้านเฮานะเจ้า แล้วฮื้อแม่ก๊าดูได้เลยนะเจ้า แม่ก๊าก็จะจัดฮื้อตามคำขอของลูกค้าที่น่าฮักทุกท่านนะเจ้า บางคนถามว่าร้านนี้ใส่ชูรสนักก่อ ตอบไปเลยนะเจ้าว่าใส่นะเจ้า แต่ในใส่ในปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าน้ำซุปของร้านเฮานะเจ้า จะใช้เครื่องเทศสมุนไพรของประเทศไทย พร้อมกับทวีปยุโรปนะเจ้า เอามาประยุกต์ใช้ตวยกันนะเจ้า เพื่อให้น้ำซุปของเฮามีรสชาติที่กลมกล่อมนะเจ้า จะเย่แล้วขอฝากเนื้อฝากตัวกับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะเจ้า แวะมาจิมมากอยกันได้นะเจ้า ที่ร้านใบตองก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดสูตรโบราณ รับรองแม่ก๊าใจดีใจดีนะเจ้า พิกัดซอยสองเลียบรางรถไฟบ้านสารภี หมู่ที่สอง ตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ แล้วพบกันใหม่เน้อเจ้า หวัดดีเจ้า